วันนี้พ่อเพิ่งลงมาจากไร่ค่ะเดี๋ยวน้องมดจะมาสปาเท้าให้กับคุณพ่อกันสักหน่อยพ่อทำไร่นะคะ
คุณ
เท้าของคุณพ่อก็จะมีรอยด้านรอยแตกเต็มไปหมดเลยหน้านี้เท้าของคุณพ่อนะคะรอยด้านเยอะกว่านี้ค่ะ
ก่อน
แต่น้องมดทำกันสปาเท้าให้ไปด้านรอยแตกนะคะ
รอย
จางหายไปเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ
ค่ะ
รอยด้านที่เหลือนะคะน้องมดจะทำการขัดออกให้หมดเลย และน้ำยาที่น้องมดใช้นะคะ
เลย
ก็เป็นสปาเท้านางซินตัวเดิมอุปกรณ์ก็มีมาให้ครบเลยค่ะสำลีน้ำยาที่ขัดแล้วก็ถุงมือทำกันแปะทิ้งไว้10
อุป ทำกัน
นาทีนะคะ มีคุณพี่มานั่งดูด้วยค่ะบอกว่าส้นเท้าไม่แตกนะคะ
บอก
มีแต่มือที่ด้านน้องมนก็เลยให้ลองใช้ครีม
น้อง
Nangzin ดูเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นครีมทาเท้าแตกค่ะ แต่สามารถใช้กับมือด้านๆได้หมดเลย ซึมไวแล้วก็มีกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ
เลย
แต่ถ้าเท้าใครมีรอยแตกรอยด้านนะคะ
ค่ะ
แนะนำให้สปาเท้าก่อนค่ะ แล้วค่อยทาครีม ตอนนี้ก็ทำกันแปะน้ำยาที่เท้าพ่อนะคะ ครบ 10 นาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำกันขัดออกเลยนะคะ เท้าของคุณพ่อนะคะทำลายค่ะ
คะ
ก็จะมีรอยแตกรอยด้านหนามากๆค่ะ คุณพ่อบอกว่าเคยโดนตะปูแทงนะคะ ยังไม่เข้าเนื้อเลยค่ะ นี่เลยค่ะ
ค่ะ
จะใช้ที่ขัดชุบน้ำนะคะ แล้วก็ทำกันขัดออกรอยด้านต่างๆนะคะ
รอย
แล้วก็รอยแตกหลุดออกไปเลยค่ะ สปาเท้า
ค่ะ
Nangzin ตัวนี้นะคะ จะช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วหลุดลอกออกไปค่ะ ตัวนี้ไม่แสบไม่คันเลยค่ะ แต่เท้าของคนเรานะคะ ก็สามารถกลับมาแตกกลับมาด้านได้อีกค่ะ ถ้าเราทำงานหรือว่าเดินเยอะๆสามารถใช้สปาเท้า
ก็เยอะ
Nangzin ตัวนี้ขัดได้เลยนะคะ ประมาณ 2-3 เดือนทีก็ได้ค่ะ ตอนนี้ทำการขัดเท้าให้คุณพ่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ขาวเนียนเลยค่ะ รอยด้านจางไปหมดเลยพ่อร้องว้าวเลยนะคะยังค่ะยังไม่หมดนะคะ
คุณ
ยังมีครีมให้ทาอีก ช่วยบำรุงส้นเท้าแตกส้นเท้าด้านนะคะ
ค่ะ
ไม่ได้ใช้กับเท้าอย่างเดียวค่ะ สามารถใช้กับมือได้ด้วย สามารถทาบำรุงได้ทุกวันเลยนะคะ
ด้วย
คุณพ่อชอบมากๆเลยค่ะ